สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาดูสวนของญาติอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนนี้ปีที่แล้วร่วงหมดนะครับ ยอดปลิตอนที่ดอกหางแย้นะครับ โดนฝน ปีนี้ก็อาหารเยอะนะครับ อาหารเยอะก็ออกมาอลังการนะครับปีนี้ออกทั้งต้นทุเรียนนี้ก็7 ปีนะครับ7 ปี แต่ว่ายังเจ้าของเนี่ยไม่ค่อยจะแต่งนะครับ กิ่งเนี่ยอันนี้ให้ดูนะครับ ปัญหาก็มีอยู่ว่าเขาให้น้ำเยอะนะครับ ให้น้ำเยอะแล้วก็ยอดอันนี้นะครับ นี่อันนี้ปัญหาหลักนะครับ เนื่องจากเจ้าของเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยจะรู้ตรงนี้นะครับ ขาดความรู้ตรงนี้อยู่นะครับ ช่วงที่ดอกกำลังจะบานนะครับ ก็ต้องควบคุมน้ำนะครับ ตั้งแต่ดอกมะเขือพวงกลางมานะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเขารดน้ำน่าจะรดน้ำทุกวันนะครับ ผมคิดว่า เนี่ยครับยอด ถ้ายอดมาแบบนี้แตกทุกข้อแบบนี้นะครับ อันตรายนะครับ บอกเลยนี่ ดอกเนี่ยอันตรายนะครับ มีโอกาสถีบดอกร่วงนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ เพราะว่าปุ๋ยยาพวกนี้เขาไม่มีนะครับ เขาต้องสั่งซื้อร้านมันก็ปิดนะครับวันอาทิตย์ เมื่อกี้ก็เข้าไปที่สวนที่บ้านนะครับ ที่สวนที่บ้าน เข้าไปหาก็ผมก็เลยแนะนำมานะครับ ว่าให้ใช้ปุ๋ยเกต0 5 2 3 4กับตัว10 5 2 17นะครับ มาแก้นะครับ มาแก้พ่นนี่ครับ ระยะนี้อันตรายนะครับ น่าจะไม่ทันนะครับแต่ระยะนี้แล้ว มันดาบมันจะกลางแล้วนะครับ นี่นะครับนี่โหยอดมาทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ยอดนะครับ ยอดต้นนี้ไม่มีดอกแต่ว่าต้นอื่นเนี่ยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ สาเหตุก็คือให้น้ำเยอะนะครับ ให้น้ำเยอะ นี่เดี๋ยวพาดูดอกนะครับ กิ่งยังเล็กนะครับ กิ่งยังเล็กเขาไม่ค่อยจะแต่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะโดนมอดนะครับ ถือว่าดอกออกเยอะมากนะครับ ดอกออกเยอะมาก ดอกออกเยอะแต่ว่ายอดก็มา 100% นะครับ ยอดมา 100% ด้วยอันตรายนะครับ ระยะนี้นี่ครับออก อันนี้น่าจะปลูกระยะ7 เมตรนะครับ ระหว่างต้นนี่น่าจะ7 เมตรนะครับ ระหว่างแถวน่าจะ7 7 7เหมือนกันนะครับ อันนี้มะเขือเล็กนะครับมะเขือเล็กอันนี้มะเขือเล็กยังไม่ร่วงนะครับ ยอดมาหมดเลยนะครับ อันนี้กำลัง กลางนะครับกำลังกลาง บางต้นก็ยอดใบไม่ค่อยจะดีนะครับ ด้านล่างนู้นเป็นลำธารเล็กนะครับลำธารเล็ก ถือว่าดอกนี่มาค่อนข้างเยอะ นะครับ ต้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นหมอนทองหรือเปล่านะครับ ปัญหาหลักนะครับ ปัญหาใหญ่หลวงเลยนะครับ วิธีแก้ก็ปุ๋ยเกรด2ตัวนะครับ ผสมกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ในคลิปนะครับท้ายคลิปแล้วกัน ต้องรีบพ่นนะครับ นี่ก็ระยะดอกหอมบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้มี เทคนิคหรือวิธีการใดทั้งสิ้นนะครับ เหตุผลที่มันออกเยอะเนี่ยครับอาหารปีที่แล้วมันเยอะนะครับอาหารปีที่แล้วดอกร่วงนะครับร่วงหางแย้ร่วงหมดเลยนะครับแทบไม่ติดเลย ปีนี้ก็ออก ก็คืออาหารในต้นยังดีอยู่นะครับ รดน้ำตามปกติ ให้824ไป4กระสอบนะครับเท่าที่ผมถามลุงมานะครับ4กระสอบ ที่เหลือก็รดน้ำนะครับไม่ได้มีเทคนิคหรืออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ดอกออก เยอะกว่าสวนผมอีกนะครับเพราะว่า อาหารเขาดีนะครับอาหารเขาดีของผมเนี่ย เรามีงานประจำจัดการไม่ค่อยดีนะครับบางต้นก็ออกปะปลายบางต้นก็ออกเยอะ ออกเยอะมากนะครับบางต้น เนี่ยครับ อยู่ติดภูเขาด้วยครับเป็นหินนะครับหินปูนน่าจะหิน เนี่ยนะครับ2ยอด นะครับ ยอดเล็กไม่มีการตัดทิ้งนะครับมันก็ออก2ยอดตรงนี้ อันนี้ยอดนะครับ นี่นะครับ สปริงเกอร์ก็ชิดต้นเกินไปนะครับ อันนี้น้ำธรรมชาตินะครับออก ครึ่งต้นนะครับไม่เต็มวงนะครับออก นี่ครับออกอลังการ ไม่เจอลุงนะครับ เดี๋ยวต้องบอกว่างดน้ำหน่อยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ที่ถ่ายให้ชมนะครับ ก็คือปัญหา ยอดมานะครับ ดอกหอม ยอด 100% นะครับ ทั้งต้น 100% ออก 100% ทั้งต้น บางต้นเป็นดาบไปแล้วนะครับ เริ่มที่จะกลาง ถ้าเริ่มจะกลางเนี่ยน่าจะทันนะครับ ต้องเร่งด้วยแมกนีเซียมนะครับ ถ้าแบบนั้น ประมาณน่าจะ 50-60 ต้นนะครับ น่าจะได้ ลูกสองรุ่นนะครับ เป็นกระป๋องนมก็ยังมีนะครับ สี่ลูกติดอยู่นะครับ รุ่นแรก นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ โห ยอดมาทุกต้นเลยนะครับ เพราะว่านี่น้ำยังเปิดอยู่นะครับ ในรุ่นนี้เขาจะชะลอน้ำแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมที่ยอดออกนะครับ รดน้ำ ลุงน่าจะรดน้ำทุกวันเลยนะครับ ผมเดาไว้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ